สนับสนุนโดยเยลลี่ปีโป้เจนไหนยังไงก็ปีโป้ปีโป้อร่อยได้หลากอารมณ์ ยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ ครีมอาบน้ำโปรเทค
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงค่ำนี้ไปด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันกับออนพัทธีราค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกกันนะคะ ไปที่คนคุณภาพค่ะ กับอาตู่นพพลโกมารชุนนะคะ ที่เปิดใจหลังถูกยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2564 ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทุกคำเนี่ยที่เอ่ยออกมาเนี่ยก็มาจากความรู้สึกหลังจากทำงานในวงการบันเทิงมามากกว่า 40 ปีค่ะ
นักแสดงและผู้กำกับชั้นครู
อย่างที่อาตูบอกไว้นะคะ ชื่นชมคนเบื้องหน้าแล้วก็ต้องอย่าลืมชื่นชมคนที่ทำงานเบื้องหลังด้วยนะ เพราะถ้าไม่มีคนเบื้องหลังเนี่ยก็จะไม่มีผลงานดีๆออกมาสู่สายตาประชาชนนะคะยังไงก็ตามค่ะทางนายเอนเตอร์เทนของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับศิลปินแห่งชาติทุกท่านในปีนี้ด้วยค่ะขยับไปที่หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะคะ คนนี้เนี่ยถึงขั้นต้องเอ่ยปากเลยนะว่าหนักใจจริงๆ เพราะว่าตอนนี้ค่ะในวงการเสริมความงามเนี่ยเจอหมอเถื่อนแฝงตัวเข้ามากันเยอะมากเลยล่ะค่ะ
ทำเอาบรรดาผู้ที่เข้าคลินิกเสริมความงามต้องขาต่อไป แต่ก็ไม่คิดทิ้งวงการบันเทิง ยืนยันจะมีผลงานละครให้ชมกันแน่นอนค่ะ
ชื่นชมหมอฤทธิ์นะ เพราะว่าน่าจะเป็นคุณหมอเสริมความงามแล้วเนี่ยนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโปรเจกต์ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดเป็นจำนวนมากเลยจริงๆค่ะ เอามาที่หนุ่มหล่อกล้ามล่ำคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ กับหนุ่มเด่นคุณเอาวันนี้ไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องซิกแพคแต่อย่างใดนะทุกคน แต่ว่าจะมาเล่าโมเมนต์การง้อแฟนสาวแกรนนั่นเอง ก็ปกติอะแหละตามภาษานะคะ คนที่ผัดกันแกล้งผัดกันง้อผัดกันงอน
ยื่นคำขาดขอหักติดนิสัยมุงมิงอ้อนแฟนเลยล่ะว่าเจ้าตัวพยายามปรับตัวเป็นน้ำเย็น ไว้คอยซับกระชับความสัมพันธ์ให้ไปต่อกันได้อยู่ทุกครั้งค่ะ
คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ นอกจากเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีการ์ดอย่าตกแล้วเนี่ยวัคซีนก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ล่าสุดนะคะบอสอย่างบอสเอวราวุธเนี่ยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการมอบวัคซีนร่วมสนับสนุนนะคะ ผ่านพิธีกรเซเลบของเรากับแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ เมื่อบิ๊กบอสสุดหล่อเอวราวุธจากบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และผู้ผลิตรายการ 9 MCOT HD หมายเลข 30 ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีหลังรายการ Nine Entertain นี่ละจ้า
อีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงไทยนะคะ กับการจากไปค่ะของวิทยาสุพรโอภาสนะคะก่อนสวดอภิธรรมวันนี้ค่ะ ลูกชายอย่างเป้สุภวิทย์ก็ขอตั้งโต๊ะนะคะแถลงถึงข้อสงสัยถึงการเสียชีวิตของคุณพ่อค่ะ
หลังการเสียชีวิตของวิทยาสุภพรโอภาสบุคคลสำคัญวงการเพลงลูกทุ่งเมื่อ 18 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
โปรช็อคแรงเพียง 7 วันเท่านั้นที่โลตัส ปีกบนไก่กิโลกรัมละ 73 บาท โลตัสข้าวขาวหอมมะลิถุงละ 149 บาท แพนทีนแชมพูและครีมนวด ซื้อ 1 ฟรี 1 ถึง 4 พฤษภาคมนี้
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ดึงราคาหยุดโลก 7 วันเท่านั้นที่บิ๊กซีหมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ 158 บาทมาโคน่าทริโอแพ็ค 27 ซอง เพียง 89 บาท ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อ 2 แถม 1 ถึง 4 พฤษภาคมนี้ที่บิ๊กซี
ถึงจะอยู่ไกล แต่ก็มีความสุขเหมือนกัน
เพราะความสุขจากเลทุกซอง ส่งตรงจากฟาร์ม
แล้วเราก็อยากชวนคุณมาแลกเปลี่ยนความสุขด้วยกัน
แค่ add ไลน์ @Lay's ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์มากมายจากฟาร์ม
add ยังอะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เมื่อก่อนนะจะย้อมผมต้องไปทำที่ร้านเสียเวลามาก ดีนะที่น้องแพนแนะนำโอเคเฮอร์เบิลเนี่ย
ค่ะทำเองที่บ้านก็ได้ แค่สระ
กลิ่นก็ไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิท ดูเป็นธรรมชาติ
มีหลายเฉดสีด้วยนะคะ
โอเคเลย
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ทำไมต้องเลือกวิตซีหรือกันแดด ต้องนี่ ใหม่นีเวียซุปเปอร์ซีพลัสมีวิตซีเข้มข้น 50 เท่าผสาน SPF 50 ซึมเร็ว ช่วย boost ผิวรู้สึกดู bright ใน 7 วัน สวยครบจบเป๊ะทุกวัน ลองเลยจากนีเวีย
โอ้เพียงน่ากินจัง แน่นอนจ้า เพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก กรอบง่ายอร่อยนาน ต้องตราฉลากทอง
หลายคนอาจมองทัน แล้วเห็นแต่ข้อจำกัด แต่ทันเลือกที่จะยิ้มสู้ทุกวัน เพราะมันทำให้ทันไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด
เปลี่ยนชีวิตให้จี๊ดขึ้น Carrier X Inverter Plus ทั้งอ่อนหวาน สนุก สดใส หรือจะเท่ไม่ซ้ำใคร Plus อีกนิด ชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ Carrier X Inverter Plus
โปรดียืนหนึ่ง ของเยอะยืนหนึ่งสะดวกยืนหนึ่งจะเติมเงินเติมเน็ตจ่ายบิลก็ได้ ส่งฟรี 22-28 เมษายนนี้
สนับสนุนโดยเราเข้าใจทุกปัญหาสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
Air Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ
กลับมาช่วงนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเช็คหนังเข้าใหม่ประจำสุดสัปดาห์นี้กันในช่วง Now Showing ค่ะ
น้ำมันบักแตงโม
เริ่ม
พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกาพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ Nine Entertain 11 นาฬิกานะคะ วันนี้ออนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
Nine Entertain.